แต่น้ำท่วมภาคใต้ครั้งนี้ต้องถือว่ารุนแรงที่สุดในรอบ 30 ปีนะคะ เพราะว่าเราเห็นภาพความเสียหายความโกลาหลหลายคนอพยพไม่ทัน เอาของหนีน้ำไม่ทัน ทั้งคนที่อยู่ในพื้นที่เอง นักท่องเที่ยวที่ตกค้างทั้งที่สนามบินและที่โรงแรม หน่วยงานรัฐยืนยันค่ะว่ามีการแจ้งเตือนล่วงหน้าถึง 48 ชั่วโมง แต่คำถามที่ตามมาก็คือถามว่าแจ้งเตือนแล้วทำไมหาดใหญ่เนี่ยกลับใช้แผนเผชิญเหตุไม่ทันท่วงที ไปพูดคุยกับคุณจิราพรคำพาพันธ์นะคะ ไปตรวจสอบว่าก่อนที่น้ำจะท่วมหาดใหญ่ มีการแจ้งเตือนอย่างไร แล้วถ้าแจ้งเตือนแล้วจริง ๆทำไมเรายังเห็นความเสียหายมากมายมหาศาลขนาดนี้คะ
เอาจริง ๆ แล้วข้อมูลจากปภ.ออกมายืนยันเมื่อวานนี้สดๆร้อนๆนะคะว่าแจ้งเตือนรัวๆเลย SMS ถ้าอยู่ในพื้นที่ได้รับแน่นอนมากถึง 7 ครั้งด้วยกัน แต่ทำไมอพยพไม่ทันหนีน้ำไม่ทันชาวบ้านชะล่าใจ แล้วเกิดภาพน้ำท่วมกลางเมือง นักท่องเที่ยวติดอพยพไม่ทันขาดแคลนอาหาร เดี๋ยวเราจะมาไล่เลียงให้ฟังกันค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับประเด็นนี้ถือว่าร้อนแรงนะคะในพื้นที่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะจากภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่เราเห็นนะคะความโกลาหลค่ะขณะที่ปภ.บอกนะคะว่าแจ้งเตือนรัวๆถึง7ครั้งด้วยกันทียิบเลยทีเดียวแต่อพยพไม่ทันเนื่องจากว่าไม่มีการนำข้อมูลไปวิเคราะห์ในการแจ้งเตือนในพื้นที่ดิฉันจะสรุปข้อมูลการแจ้งเตือนภัยของปภ.ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นข้อมูลสรุปวันที่21พฤศจิกายนเวลา 3 ทุ่มนะคะปภ.บอกนะคะว่ามีการแจ้งเตือนถึง7ครั้งด้วยกันถ้ามาดูตามไทม์ไลน์ที่เราเปิดพาให้เห็นนะคะเป็นการแจ้งเตือนตั้งแต่วันที่20พฤศจิกายนช่วงเวลา 5:30 คนในพื้นที่ยืนยันนะคะว่าได้รับ SMS จาก cell broadcast ค่ะเตือนไปในพื้นที่ทั้ง10อำเภอของจังหวัดสงขลาเลยนะคะว่าจะเกิดน้ำท่วมดินโคลนถล่มค่ะแล้วก็วันที่21ค่ะคุณผู้ชมคะมีการแจ้งเตือนถึง2ครั้งด้วยกันนะคะเป็นการเฝ้าระวังดินโคลนถล่มที่อำเภอรัตนภูมิอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วก็เฝ้าระวังน้ำท่วมดินโคลนถล่มย้ำไปอีกทีหนึ่งที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะแล้วก็วันที่22นะคะแล้วก็วันที่21 22เนี่ยเตือนหนักเลยค่ะ4ครั้งเมื่อวานนี้เหตุการณ์ใหญ่ที่เกิดขึ้นวิกฤตกลางเมืองค่ะ22เนี่ยเป็นการแจ้งแบบ extreme เลยนะคะคือแจ้งเตือนฉุกเฉินเลยค่ะว่าต้องอพยพแล้วนะมีการทั้งแจ้งจุดจอดรถฉุกเฉินที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะแจ้งจุดอพยพไปที่อำเภอหาดใหญ่สงขลาว่าอยู่ที่ไหนบ้างแล้วก็เฝ้าระวังน้ำท่วมที่เมื่อวานนี้ช่วงใกล้ๆเที่ยงนะคะน้ำจะล้นที่คลองเยอะแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นคลองรอหนึ่งแล้วก็คลองอุตภเปาตรงนี้จะมีน้ำล้นออกมาด้วยนะคะเป็นการแจ้งเตือนภัยจาก cell broadcast จากฝั่งของปภ.ค่ะเมื่อวานนี้เป็นดราม่าเลยนะคะมีการบอกว่าแจ้งเตือนแต่ทำไมอพยพไม่ทันปภ.ก็บอกนะคะว่ามันก็แจ้งไปแล้ว7ครั้งซึ่งปภ.เอาเอกสารอย่างหนึ่งมาให้เห็นค่ะคุณผู้ชมคะเอกสารนี้เป็นคำชี้แจงจากปภ.นี่นะคะหลักฐานว่าเขาแจ้งเตือนจริงๆนะ7ครั้ง มีทั้งภาพข้อความออกมาและที่สำคัญค่ะข้อความจากคนที่มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นในสังคมออนไลน์บอกนะคะว่าเตือนค่ะเตือนหลายรอบมากแต่นายกเทศบาลบอกว่าเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่หนึ่งละ อันที่สองนะคะเตือนนะครับของผม2รอบก่อนฝนตกกระหน่ำหนักนั่นก็เป็นการ B2 Fair นะคะให้ข้อมูลข้อเท็จจริงไปที่ปภ.ว่ามีการแจ้งเตือนด้วยสำหรับปัญหานี้มันก็มีการตั้งคำถามแล้วค่ะว่าช่องโหว่ของการแจ้งเตือนภัยเนี่ยมันมีไหมดิฉันก็ได้ไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการทางด้านน้ำและก็การเตือนภัยพิบัตินะคะก็บอกนะคะว่าเอาจริงๆแล้วท้องถิ่นก็มีการแจ้งเตือนภัยที่ล่าช้าค่ะคุณผู้ชมคะทั้ง4ท่านที่ฉันไปคุยมามีหลากหลายความเห็นท่านแรกเลยนะคะก็คือรองศาสตราจารย์เสรีสุภาราทิตท่านนี้บอกนะคะว่าคือเป็นสายตรงมาจากปภ.เลยค่ะได้รับโทรศัพท์ข้อมูลมาจากในพื้นที่บอกนะคะว่าผมได้รับข้อมูลมาว่า ยังไม่ขึ้นธงแดงเลยต้องมีการประชุมก่อนนายกเทศมนตรีอยากขึ้นธงแดงแต่ผู้บริหารยังไม่อยากให้ทำมันก็เป็นการตรวจสอบไปในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของนักท่องเที่ยวไหมที่ตอนนี้ฤดูการท่องเที่ยวเข้ามานะคะแล้วก็ต้องไปดูว่าเพราะอะไรทำไมประชาชนเนี่ยถึงได้รับการแจ้งเตือนอย่างล่าช้าและย้ำนะคะว่าที่ช้าเนี่ยเป็นเฉพาะท้องถิ่นแต่ส่วนกลางเนี่ยเตือนมาตั้งแต่วันที่20 พฤศจิกายนแล้วนะคะแล้วก็คนที่2ค่ะที่ฉันไปคุยกับทางดร.ชวลิตนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญกรรมการด้านน้ำของทีมกรุ๊ปบอกนะคะว่าเป็นสัญญาณเตือนบอกกันนะคะว่าปภ.เตือนแต่ว่าอย่าวางใจต้องดูแลอย่างใกล้ชิดมีสัญญาณเตือนแล้วนะคะคุณผู้ชมบอกว่าที่จริงน้ำท่วมมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยตั้งแต่วันที่ 20 แล้วแล้วคลองวาดอำเภอหาดใหญ่เนี่ยน้ำมันก็ล้นแล้วค่ะแต่ท้องถิ่นไม่ได้ใส่ใจถือว่าเป็นความชะล่าใจเกินไปด้วยค่ะและท่านที่3นะคะข้อมูลนี้ฉันไปคุยมาสำหรับนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านจัดการน้ำในพื้นที่เลยนะคะไปคุยกับทางผู้ช่วยศาสตราจารย์สมพรช่วยอารีค่ะอาจารย์บอกนะคะว่าพอมันเป็นข้อมูลแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม เราได้ข้อมูลมาแต่บางทีมันต้องมาตีความมันต้องใช้จินตนาการว่าชาวบ้านเนี่ยจะนึกออกไหมว่าข้อความที่แจ้งเตือนมาจะเป็นการให้อพยพน้ำท่วมหรือไม่บางคนอาจจะคิดเองน้ำอาจจะไม่ท่วมชาวบ้านอาจจะคิดว่าเฮ้ยเนี่ยไม่ต้องอพยพหรอกค่ะนี่จึงเป็นสิ่งสำคัญที่อาจารย์ย้ำบอกนะคะว่าต่อไปนี้เมื่อท้องถิ่นได้รับข้อมูล cell broadcast มาจะต้องทำอย่างไรในการที่จะแจ้งเตือนให้ชาวบ้านนี่รีบอพยพทันทีค่ะแล้วก็ท่านสุดท้ายค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์สิตางนะคะจากม.เกษตรค่ะบอกนะคะว่าการจัดการน้ำภาคใต้ในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมคะคือมันไม่เหมือนกับทุกๆปีที่ผ่านมาอาจารย์ก็พูดนะคะว่าเหมือนภาคใต้เนี่ยเปรียบเทียบอารมณ์เหมือนลูกเมียหลวงเมียน้อยเลยค่ะการจัดการน้ำภาคใต้ยังไม่จริงจังเหมือนถูกปล่อยทิ้งไว้ค่ะคุณผู้ชมคะพอปัญหาภาคเหนือภาคกลางน้ำท่วมมันเริ่มคลี่คลายไปแล้วใช่ไหมคะพอฝนมาในวันที่ 20มีกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนแล้วนะว่าฝนจะตกน้ำจะท่วมแต่อาจารย์บอกนะคะว่ายังไม่มีการเรียกประชุมอนุกรรมการจัดการด้านน้ำแม้แต่นัดเดียวอาจารย์ก็บอกนะคะว่าพอมันเกิดปัญหานี้เกิดขึ้นมันก็สะท้อนนี่แหละค่ะว่าการจัดการน้ำนั้นล้มเหลวอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ นี่ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทั้ง 4 คนที่สะท้อนเหมือนกันตรงกันนะคะว่าข้อมูลการเตือนภัยถึงประชาชนในพื้นที่จริง ๆ แล้วเนี่ยในระดับท้องถิ่นมันยังคงล่าช้าค่ะ แล้วก็ความเสียหายมันก็ทำให้ยังเกิดขึ้นไม่ได้ลดลงเลย ดังนั้นจะทำอย่างไรให้ทั้งส่วนกลางแล้วก็ท้องถิ่นเนี่ยเชื่อมโยงข้อมูลกัน แล้วก็จะทำให้ประชาชนปลอดภัยมากที่สุด เป็นโจทย์ใหญ่ที่ตอนนี้เรามี cell broadcast เกิดขึ้นแล้วนะคะคุณอวิชาคุณปวีนาเกิดขึ้นตั้งแต่ที่เกิดแผ่นดินไหว
ค่ะ อืม
ที่ตอนนั้นรัฐบาลคุณแพทองธารบอกว่าเฮ้ยต้องใช้จริงจังแล้ว แต่ท้ายที่สุดแล้ว คนที่ต้องเอาข้อมูลมาส่งให้ต่อปภ.เพื่อไปแจ้งเตือนชุมชนจริง ๆ ก็ต้องเป็นท้องถิ่นนี่แหละค่ะบอกว่าเนี่ยบ้านของเราเนี่ยน้ำจะท่วมแล้วนะขอส่งข้อความไปยังชาวบ้านได้ไหมซึ่งตรงนี้มันอาจจะเป็นอุปสรรคเหมือนกันว่าเอ๊ะท้ายที่สุดแล้ว
ค่ะ
คนที่ต้องมาร้องขอให้ส่ง SMS ก็ต้องเป็นท้องถิ่นอยู่ดีอะค่ะ
และที่สำคัญจะต้องแจ้งด้วยว่าครั้งนี้มันแตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมายังไงเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นเลยทุกคนบอกว่าบ้านไม่เคยท่วม
ค่ะ
จุดนี้ไม่เคยมีปัญหาปกติแจ้งเตือนสัก 2-3 วันน้ำถึงจะเข้ามาแต่ครั้งนี้แจ้งตอนกลางคืนเช้าก็คือน้ำมาและเกิดความเสียหายนะคะ
ใช่ค่ะ 48 ชั่วโมงที่แจ้งเตือนไปชาวบ้านก็ยังบอกว่ามันช้าไปนะคะเอาเข้าจริงแล้วถ้าจะเกิด
อืม
action กันจริงๆมันน่าจะมาตั้งแต่วันที่ 19 ไหมแจ้งเตือนมาก่อนล่วงหน้า
ค่ะ
น้ำจะมาหน้าบ้านคุณแล้วนะฝนมันน่าจะมากกว่า
อืม
300-400 มิลซึ่งมันเป็นฝนที่หนักที่สุดแล้วก็ภาคใต้อาจจะรับมือไม่ไหวมันน่าจะมีการแจ้งเตือนแบบเนิ่นๆมาก่อนหลังจากนั้นพอฝนตกลงมาสะสม100
อืม
มิล200 มิล มา alert กันอีกครั้งหนึ่งชาวบ้านบอกว่าแบบนี้เตือนฉันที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 หน่อยแบบนี้มันก็รัวแหละแต่มันทีแบบไม่ทีแบบสุดลึกใจจริงๆมันก็เลยทำให้หลายคนแบบชะล่าใจแบบไม่เคยท่วมมันนานแล้วนะประมาณ 15 ปีแล้วมันก็มาท่วมอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณจิราพรค่ะ
ขอบคุณนะครับ